สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ มาดูพี่น้อง พามาดูกังหันทำไฟนะคะ ใหญ่มากพี่น้องดู กังหันทำไฟ สามอันพี่น้อง ทางนู้นอันหนึ่ง นู้น ทางนู้น นู้น เสียง มาดูพี่น้องเสียงโอ้โห ใหญ่มาก <laughs> ไปไกลๆดูใหญ่จริงๆ อันนี้ มาดู อยู่ข้างใต้ได้ยินเหมือนเสียงเครื่องบินเลยพี่น้องน่ากลัว นี่ ใหญ่ เสียงกังหัน อันนี้ก็บนขึ้น ลิฟต์เนาะพี่น้อง ลิฟต์ขึ้นไป แต่ขึ้นไม่ได้นะ ดูพี่น้อง ได้ยินเสียงไหมพี่น้อง ใหญ่มากเลย แต่ที่ภูเก็ตใหญ่กว่านี้เนาะหรือใหญ่เท่ากันไหมพี่น้องดู กังหัน มาดูกันค่ะ กังหัน ทำไฟ หิมะเยอะมากเลยพี่น้องดู สามอันอยู่ฝั่งนู้นนะ มองไม่เห็นพี่น้อง เสียง ถ้าลมพายุมารู้เสียงดังมากเลยพี่น้อง แล้วพี่น้อง หนาวมากเลย ข้างบน โอ้ย นี่นะคะ สวัสดีนะคะ